นะคะ อริยสัจสี่เนี่ยถือว่าเป็นหลักธรรมที่เป็นหลักธรรมแรกนะคะของพระพุทธศาสนาของเรานะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยค้นพบอริยสัจสี่เนาะอ่ะซึ่งหลักธรรมนี้ถือว่า เป็นเหมือนจุดกำเนิดนะคะของพระพุทธศาสนาเลยนะคะเดี๋ยวเราคุณจะขอย้อนนิดนึงว่า
กดอยู่ปะวะ
จากที่นักเรียนเรียนไปแล้วเนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยนักเรียนทราบไหมว่า จุดเริ่มต้นกำเนิดมาจากอะไรเป็นสิ่งแรกเลยที่นักเรียนคิดว่าโอ้สิ่งนี้แหละที่ทำให้ เป็นจุดเริ่มต้นเลยของการเกิดพระพุทธศาสนามีใครทราบบ้าง
ตอบได้
พระพุทธเจ้า
คุณครูจะขอย้อนนะขอเล่าประวัติ
ตอบเจ้าบวกคารน
พระพุทธเจ้าหก
ก่อนนะคะย้อนไปตั้งแต่นี่เขาบอกว่าความจริงแล้วจุดกำเนิดจุดแรกอ่ะก็คือเหตุการณ์นี่ค่ะเหตุการณ์เมื่อ52ปีก่อนพุทธศักราชตอนนั้นยังไม่มีพศด้วยนะก่อนพศใช่ไหมคะตอนนี้คือพศ2564ถูกไหมคะอันนี้ก่อนพศไป52ปีนะคะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็คือเมื่อ52ปีก่อนพุทธศักราชเนี่ยเกิดมีเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็ไปพบเห็นทำไมคะเขาเรียกว่าเทวทูตทั้ง4ถูกไหมคะก็ไปพบเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายนะคะแล้วก็เห็นว่าโอ้มันเป็นความทุกข์ถูกไหมแล้วก็ไปเห็นนักบวช ซึ่งเห็นว่านักบวชเนี่ยโอ้โห สงบมากเลยมีเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีสงบแล้วก็ไม่มีความทุกข์นะคะพระองค์ก็เลยตัดสินใจนี่ค่ะ หนีออกไปผนวดหรือว่าบวชนั่นเองนะคะนี่เลยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ค้นพบหลักธรรมต่างๆแล้วเกิดศาสนาพุทธขึ้นนะคะก็คือเหตุการณ์ที่พระองค์เนี่ย เห็นความทุกข์แล้วอยากที่จะหาทางที่จะพ้นจากความทุกข์นั้นก็เลยหนีไปบวชนะคะอ่ะต่อไป หลังจากหนีไปบวชแล้วนะคะต่อมานะคะ46 ปีก่อนพุทธศักราชคือหลังจากนั้นอีกประมาณ14 ปีเนี่ยนะคะพระองค์ก็ได้ระหว่าง14 ปีนั้นนะพระองค์ก็ได้ ทำวิธีต่างๆถูกไหมคะเพื่อที่จะได้ค้นพบว่าจะทำยังไงให้พ้นจากความทุกข์ได้นะคะพอ14 ปีผ่านไปปุ๊บนะคะพระองค์ก็ได้ตรัสรู้นะคะตรัสรู้
อิสระบะฮึมบะฮึมบะฮึม
เป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้หลักธรรมหนึ่งหลักธรรมก็คืออริยสัจสี่นั่นเองเขาจึงบอกว่าอริยสัจสี่นี่แหละคือหนทางที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่กับความทุกข์แล้วคือเราจะไม่เป็นทุกข์อยู่เราทุกคนต้องเจอความทุกข์อยู่แล้วนะคะแต่ถ้านักเรียนปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่เนี่ยนักเรียนจะอยู่กับความทุกข์ได้สามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นไปได้นะคะอ่ะพอ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้อริยสัจสี่ถูกไหมคะก็พอตรัสรู้เสร็จปุ๊บพระองค์ก็นำไปเผยแพร่นะคะนำไปเผยแพร่ให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะคะและวันนั้นก็คือวันขึ้น15 ค่ำเดือน8เนี่ยปัญจวัคคีย์พอไปเผยแพร่หลักธรรมอริยสัจสี่ให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5แล้วเนี่ยก็มีหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้ง5นั้นอ่ะก็ได้บรรลุถูกไหมคะพระองค์ก็ทรงบวชให้กลายเป็นพระสงฆ์องค์แรกนะคะของพระพุทธศาสนาซึ่งวันขึ้น15ค่ำเดือน8นี่แหละเป็นวันที่ศาสนาพุทธเนี่ยถือว่า มีพระรัตนตรัยครบองค์3นะคะก็คือพระพุทธพระธรรมแล้วพระสงฆ์นะคะเพราะเกิดพระสงฆ์องค์แรกถูกไหมก่อนหน้านั้นน่ะก็คือจะมีพระพุทธกับพระธรรมก็คือหลักธรรมนะคะเพราะรัตนตรัยเนี่ยเราถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดเลยที่ชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยจะต้อง มีความเชื่อมีความศรัทธาใน3สิ่งนี้นะคะอ่ะ ต่อนะหลังจากที่ มีพระรัตนตรัยครบแล้วนะคะหรือเราเรียกกันว่าวันอะไรนักเรียนใครทราบบ้างวันที่มีพระรัตนตรัยครบเนี่ย3อย่างเลยก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเองนะคะอาสาฬหบูชานะจำไว้นะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่พระพุทธศาสนาเนี่ยครบเลยนะคะสิ่งที่เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาครบ3อย่างเลยนะคะอ่ะหลังจากเรามีครบและทั้ง3สิ่งแล้วก็คือมีพระรัตนตรัยครบแล้วนะคะก็ยังต่อค่ะหลังจากมีพระสงฆ์แล้วเนี่ยก็จะมีพระสงฆ์ก็มีพุทธสาวกเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะเพื่อที่จะช่วยในการ
ฮัลโหล
ขยายพระพุทธศาสนาให้คนทั่วๆไปเนี่ยได้รับรู้นะคะ
ยังไม่ส่งออกไปเลยค่ะเดี๋ยวรีบคอมไป
ก็เกิดเหตุการณ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะจ
เออเดี๋ยวคนออก
นผ่านไปจนพระพุทธเจ้าเนี่ยมี
อ่าไม่เป็น
พระมายุได้80พรรษาเนี่ยก็คือปรินิพพานนะคะ
เออ
แต่พอพระพุทธเจ้าปรินิพพานเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยหายไปเลยก็ยังพระพุทธศาสนาก็ยังอยู่นะคะยังอยู่โดยที่เราจะมี พระสงฆ์นะคะแล้วก็มี ชาวพุทธอย่างเรานี่แหละนะคะเป็นคนช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ศาสนาพุทธเลยยั่งยืนมาจนถึงนี่พ.ศ. 2564 แล้วนะคะซึ่งหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าค้นพบเมื่อ 46 ปีก่อนพระพุทธพ.ศ.เนี่ยยังใช้ได้มาจนถึงปัจจุบัน โอ้โหยาวนานมากเลยถูกไหมคะตั้งประมาณ 2,600 กว่าปีแล้วอะหลักธรรมนี้ก็ยังสามารถนำมาใช้ได้วันนี้เราก็เลยจะมาดูเรื่องของหลักธรรมแรกเลยในวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะคะก็คืออริยสัจสี่นั่นเองนะคะใครอาจทบทวนความรู้เก่านะใครทราบบ้างว่าอริยสัจสี่เนี่ย มีอะไรบ้างมีวิธีการที่จะ ปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่เนี่ย มีอะไรบ้าง ใครทราบ ได้สิได้เพิ่มคะแนนด้วย
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคค่ะ
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
เก่งมากถูก สมุทัยนิโรธมรรคถูกไหมคะ ใครตอบถูกนะบวกคะแนนไว้ในสมุดก่อนเดี๋ยวมาโรงเรียนเดี๋ยวจะบวกเพิ่มให้นะคะถูกต้องเลยก็คืออริยสัจสี่เนี่ยชื่อก็บอกแล้วเนาะ4ถูกไหมคะดังนั้นจะต้องมี4อย่างแต่4อย่างนี้นักเรียนบางคนก็ยังสับสนว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพื่อที่จะทำตามแนวทาง4อย่างนี้มาดูซิว่าเราจะทำยังไงนะคะเขาบอกว่าอริยสัจสี่เนี่ยเป็นหนทางพ้นทุกข์ถูกไหมหนทางพ้นทุกข์ดังนั้นสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องรู้จักคือทุกข์ก่อนค่ะความทุกข์
แล้วก็
ทุกข์คืออะไรคะทุกข์ก็คือความไม่สบายกายและก็ไม่สบายใจถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองไม่สบายทั้งกายหรือว่าแค่ไม่สบายใจเนี่ยเราก็เรียกสิ่งนั้นว่าเป็นความทุกข์แล้วนะคะ อันที่สองคือสิ่งที่เรียนต้องปฏิบัติหนึ่งนักเรียนเจอแล้วว่าตัวเองทุกข์อะไรถูกไหมคะสองนี่เลยค่ะขั้นตอนที่สองให้วิเคราะห์หาสมุทัย เมื่อนักเรียนเจอความทุกข์แล้วขั้นที่สองให้นักเรียนวิเคราะห์หาสมุทัยสมุทัยคืออะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะคะเมื่อนักเรียนเจอความทุกข์ปุ๊บวิเคราะห์หาสมุทัยเลยว่าเอ๊ะไอความทุกข์ที่นักเรียนเกิดขึ้นเนี่ยมันมีจากสาเหตุอะไรอ่ะเมื่อเราวิเคราะห์เจอแล้วว่าทุกข์คืออะไรแล้ววิเคราะห์หาได้แล้วว่าสาเหตุคืออะไรขั้นตอนที่3นะคะให้เราไปตั้งเป้าหมายก่อนนะเมื่อเราเจอสาเหตุแล้วขั้นที่3เราต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่า เป้าหมายของเราเนี่ยคือนิโรธค่ะ นิโรธคือเป้าหมายนะเมื่อกี้เราบอกว่าทุกข์อย่างเช่นบอกว่าทุกข์คือปวดหัว วิเคราะห์สาเหตุแล้วว่าอ๋อมันปวดหัวเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะแบบ นอนดึกหรือว่าเรียนเยอะหรืออะไรก็ตามขั้นที่3หนูต้องไปตั้งเป้าหมายก่อนว่าหนูอยากจะให้ไออาการปวดหัวของหนูเนี่ยมันกลายไปเป็นอะไรเช่นกลายไปเป็นไม่ปวดหัวแล้วหรือว่าสดใสร่าเริงอันนี้ก็คือเป้าหมายสูงสุดเขาเรียกว่านิโรธนะคะทุกคนต้องมีการตั้งเป้าหมายก่อนที่จะลงมือทำนะดังนั้นนิโรธจึงเป็นเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ก่อนนะขั้นที่3คือการตั้งเป้าหมายนะคะก็คือสิ่งที่เราภาวะที่แบบร่างกายเราสบายดีใจเราสบายดีนั่นแหละคือนิโรธไปขั้นต่อไปค่ะ ให้เราค้นหา อะไร ค้นหามรรคค่ะ ค้นหามรรคก็คือวิธีการดับทุกข์ นั่นเองนะคะใช่ค้นหาวิธีการดับทุกข์ว่านักเรียนเนี่ยจะพ้นจากความทุกข์เนี่ยได้อย่างไรคือมรรค
How to มัก
มรรคคือวิธีการดับทุกข์นะโอเคนะคะดังนั้นอริยสัจสี่มี4อย่างคือทุกข์ สมุทัยนิโรธและมรรค โอเคไหมอ่ะมาดูกันว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ยังไงในชีวิตประจำวันของเรานะคะอ่ะสมมุติครูยกตัวอย่างว่าทุกข์เนี่ยสมมุติครูให้ว่าทุกข์คือ ปวดหัว ถูกต้องถูกต้องเก่งมากมรรคเนี่ยนักเรียนต้องไปดูที่สาเหตุนะถ้าสมมุติสาเหตุนักเรียนบอกว่า
นอน
เล่นโทรศัพท์เยอะมรรคนักเรียนก็คือ ที่จะทำให้เราไม่ปวดหัว นะคะดังนั้นสรุปก็คือทุกข์คือปวดหัว เนาะสมุทัยคือ นอนน้อยนอนดึกนะคะนิโรธก็คืออยากจะให้สมองตัวเองเนี่ยแจ่มใส นะคะ ดังนั้นมรรคก็คือ นักเรียนไม่ล้างมือเนี่ยมันทำให้โรงเรียนเนี่ยเปิดไม่ได้นะคะถ้าสมมุติว่านักเรียนเนี่ยมาโรงเรียนปุ๊บแล้วนักเรียนเป็นนักเรียนที่น่ารักปฏิบัติตามมาตรการได้อย่างเคร่งครัดเลยก็คือเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากตลอดเวลาแล้วก็ล้างมือเนี่ยรับรองค่ะนักเรียนจะสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้โรงเรียนจะเปิดได้เมื่อนักเรียนเนี่ยมีการป้องกันตัวเองอย่างดีเลยที่โรงเรียน แต่โรงเรียนเนี่ยยังไม่สามารถเปิดได้เป็นเพราะว่าโรงเรียนมีความกังวลนะคะว่านักเรียนเนี่ยพอมาแล้วปุ๊บเป็นไงคะบางทีนักเรียนไปซื้อของอะหน้าโรงเรียนหรือว่าไปซื้อของที่สหกรณ์เนี่ยนักเรียนไม่เว้นระยะห่างไง แต่ถ้านักเรียนมาได้นะเดี๋ยวโรงเรียนจะเปิดให้ นักเรียนมาได้ไหม ในนักเรียนปฏิบัติได้ไหมคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะนี่เลย
ได้ค่ะ
เราจะไม่มีความทุกข์และเราจะได้มาเรียนเห็นไหมเราจะได้นิโรธและก็คือเราจะได้มาเรียนที่โรงเรียนนะคะดังนั้นการที่นักเรียนจะหมดทุกข์ที่นักเรียนจะต้องเรียนที่บ้านเนี่ย นี่เลยค่ะ ปฏิบัติตนเองอย่างเคร่งครัดนะถ้าสมมุติว่าวันจันทร์หน้าเราได้มาเจอกันนักเรียนอย่าลืมปฏิบัติวิธีการนี้นะคะเราจะได้นิโรธก็คือเราจะได้มาเรียนที่โรงเรียนทุกๆวันมาเรียนเจอหน้ากันทุกๆวันโอเคไหมคะแต่ตอนนี้สำหรับวันนี้กับพรุ่งนี้
รู้
เราเรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะแล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจ
ก็ตอนที่หนูอะไรเข้าบ้านฝนมัน
บ้านกินนี่
เรียน ตั้งใจทำงานที่คุณครูทุกคนให้ไว้โอเคไหม
ทำไมไม่ถึงเรียน ทำไมเราไม่เรียน
การบ้านใช่ไหมการบ้านก็คืองาน
มีการบ้านไหมคะ
การบ้านก็คืองานที่คุณครูให้ไปถ้าเป็นห้อง6ห้อง7เนี่ยคุณครูให้ทำคัมภีร์
คัมภีร์ใช่ไหม
พุทธประวัติถูกต้องส่วนห้อง1ถึงห้อง5คุณครูวัฒนาให้ใบงานเกี่ยวกับสังเวชนียสถานไปแล้วนะคะหนูทำใบนั้นโอเคนะส่วนเรื่องอริยสัจ 4ไม่มีการบ้าน
เรียนออก ครูครับ
ถ้าไม่มีใครถามนะคะนั้นวันนี้นะคะคุณครูขอจบเรื่องอริยสัจ4ไว้เท่านี้นะคะแล้วอาทิตย์หน้าหวังว่าเราจะได้มาเรียนมาเจอหน้ากันที่โรงเรียนโอเคนะคะ โอเคนั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย